สงครามระหว่างไททันและมนุษยชาติในกำแพงที่มันดำเนินเนิ่นนานมากว่าพันปีเหล่าทีมสำรวจที่ได้สละชีพในการหาข้อมูลเกี่ยวกับไททันก็มีมากมายที่ผ่านมารวมถึงมนุษย์ที่โดนเหล่าไททันแดกจนตายหาไปนับไม่ถ้วนแต่ในวันนี้ทุกๆอย่างจะเปลี่ยนไปนั่นก็เพราะว่าเราจะมาเกรียนกันแล้วและถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวความเกรียนส้นตีนของผมก็ได้เริ่มขึ้นเพราะมีเพื่อนของเราได้มาบอกครับว่าพี่ลองเล่น map ไททันนี้ดูสิทำให้ผมได้เข้ามาใน map Titan Warfare ซึ่งมันก็เป็น map ที่ให้เราจำลองการอยู่ในโลกที่มีไททันนับล้านตัวและในการเข้ามาครั้งแรกผมก็ได้เลือกเข้าไปในโหมด PVE และได้เลือกเล่นแบบฟรีไปทำให้เราได้ warp มายังเมืองในกำแพงและมันก็ให้เราเลือกล่ะครับว่าเราจะใช้อาวุธอะไรซึ่งในช่วงแรกเริ่มมันก็มีแค่ดาบธรรมดาและหอกสายฟ้าและด้วยความที่ผมเป็นตระกูลแอคเคอร์แมนผมก็เลยเลือกใช้ดาบไปและเราก็ได้โผล่ในเมืองในกำแพงเลยผมนั้นก็ได้ลองใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติดูแต่อยู่ๆเรื่องส้นตีนก็ได้เกิดขึ้นแล้วเว้ย ว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแดกกู อย่าแดกกูกูเพิ่งมา ทำไงวะเนี่ย <laughs> จากนั้นผมก็ได้โหนสลิงไปมาเพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วไปสักพักและได้เรียนรู้ว่ามีปุ่มอะไรใช้งานยังไงบ้างจากนั้นผมก็ได้เกรียนไล่ฆ่าพวกไททันใจเกเรทันที ได้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> โรยกูวิ่งเว้ยกูใส่อยู่กับพื้นโอ้มันแปลงร่างแถวนี้ไปฮืบหนีก่อนควันขาทำไมล่ะครับ <laughs> ว้าเดี๋ยวอย่า โอ้ยบังคับยากชิบหายเฮ้ย อย่ามากูอย่าเดี๋ยวเชื่อกูด้วยไม่ กูโดนแดกได้เลย และพอเราเกิดใหม่เราก็ได้ลองใช้หอกสายฟ้าดูล่ะครับแต่เรานั้นก็ดันยิงใส่ตัวเองจนเรานี่ตายห่าไปเลยนี้ เอ้า กูระเบิดตัวเองตาย <laughs> และผมก็ได้ลองใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติไปมาอยู่สักพักใหญ่ๆเพราะว่ามันยังไม่เข้ามือของเราเลยครับแต่เราก็ยังสามารถฆ่าพวกไททันได้ทีละตัว2ตัวและเจ้า DZee Command ก็โดนพวกมันแดกอยู่หลายครั้งมากๆเหมือนกันและเมื่อเราหนไปฆ่าพวกไททันได้เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าแก๊สของเรามันหมดหรือดาบของเรานั้นหักแล้วหรือยังและถ้าแก๊สของเราหมดเราก็ต้องกลับมาเติมแก๊สอะไรงี้นะครับกูหลบอยู่ใน สวนหญ้า <laughs> กูหลบอยู่ในหญ้ามึงไม่เห็นกูหรอกกูหายตัวเดี๋ยวโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกูบัก กูบัก <laughs> กูบักช่วยด้วย ชิบหาย รอตายอย่างเดียว โอ้ม <laughs> ผมก็ได้ฆ่าพวกไททันนั้นอยู่สักพักแต่แล้วเราก็ได้ออกมาจากโหมดอันนั้นและเราก็ได้เลือกโหมด Survival ไปจากนั้นเราก็ได้รวบรวมทีมงานให้ครบ6คนและเราก็ได้ warp ไปยังโหมดนั้นทันทีซึ่งในโหมดนี้เราก็ต้องปกป้องฐานของเราไม่ให้พวกไททันมาทำลายฐานของเราได้นะครับผมก็ได้พยายามฆ่าพวกไททันอยู่สักพักแต่ด้วยความกากของเราเราก็ยังฆ่าพวกมันไม่ได้เลยสักตัวนี้และในช่วง wave แรกๆของโหมดนี้ไอ้พวกไททันมันก็ยังมาไม่เยอะสักเท่าไหร่เลยทำให้เราไม่ต้องออกแรงมากนักล่ะครับจากนั้นเจ้า DZee ขยี้ส้นตีนก็ได้เกรียนฆ่าพวกไททันกันต่อไปเลยล่ะครับ โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายเอ้ยเอ้ย กูต้องตัดขามันก่อน กูต้องตัดขามันก่อน <laughs> กูจะโดนไททันเหยียบตายเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อะไรวะเนี่ยโอ้ยชิบหายโอ้พังเดี๋ยวอ้อมันขึ้นมาตามเว้ยเดี๋ยวมึงขึ้นมาได้ยังไง เรียบร้อย แล้วเมื่อผ่านมาได้แต่ละ wave เรานั้นก็ได้คะแนนมา ซึ่งมันก็จะสามารถเพิ่มพลังให้กับฐาน ซื้อยาให้ตัวเอง และทำอย่างอื่นได้อีกด้วยล่ะครับ ผมนั้นก็พยายามอัดพวกมัน แต่เรานั้นก็ยังอ้อมหลังพวกไททันไม่เป็น เลยทำให้เราไม่สามารถฟันที่คอของมันได้เลยล่ะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยอย่าแดกกู อย่าแดก ไม่เหลือ แต่ก็ยังดีนะครับ ที่ในทีมของเรามีตัวแบกอยู่หลายตัวเลยแหละและแล้วพวกพี่แกก็สามารถเก็บเงิน จนได้แปลงร่างเป็นไททันจู่โจมแล้วล่ะครับ ผมนั้นก็พยายามฆ่าพวกมันต่อไปเรื่อยๆ แต่เราก็ฆ่าพวกไททันได้น้อยมากๆ และผมก็เพิ่งรู้ล่ะครับ ว่าเราสามารถหาพวกไททันโดยการจุดพลุเพื่อระบุตำแหน่งมันได้ล่ะครับ แต่แล้วเมื่อถึงรอบที่ 20 ฐานของเรานั้นก็แตก และเราก็แพ้กับพวกไททันไปเลย โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนกูตายอีกแล้ว ดูหน้ามันดิ หน้ามันซาดิสที่หมายเลยแต่ผมก็ยังไม่ยอมแค่นั้น เราก็ได้กลับมาพร้อมทีมงานใหม่ในโหมดนี้อีกรอบ และในรอบนี้เราก็ได้เติมเงินเพื่อซื้อไททันมาหือมาเลยเว้ย แต่การที่เราจะใช้มัน ผมก็ต้องสะสม point ให้ถึง 3,000 สกอนเราถึงจะสามารถแปลงร่างได้นะครับ ผมและทีมงานก็ได้กระหน่ำใส่พวกมันต่อไปเรื่อยๆ จนผ่านมาได้ทีละรอบ2รอบ และเราก็รอดจากการโดนแดกอยู่หลายครั้งมากๆเลยแหละ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยซอยคอยแน่ ซอยคอยแน่ <laughs> อย่าลงในรูปากมึงอะเฮ้ย เอ้ยดีว่ามีคนมาช่วยทัน <laughs> โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว ช่วยด้วย เร็วคิริโต ดีว่าทัน ซึ่งในรอบนี้เราก็สามารถฆ่าได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วนิดนึง แต่เราก็ยังกล้าอยู่ดีนั่นแหละ เอา เอเลนติดบัก เกือบไปเกือบไป <laughs> โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> ลิวซอยคอยซอยคอย ไม่ทันแน่กู เอาหน่อยยังทันยังทัน และแล้วเมื่อถึงรอบที่ 18 ผมก็สามารถเก็บคะแนนจนครบ 3,000 ทำให้ผมได้ซื้อพลังแปลงร่างมา และแล้วเราก็ได้แปลงร่างเป็นไททันมาหือมาเลย มาเลย ใหญ่โตมโหฬารไป ไหน ใหญ่ขนาดไหน โอ้โห โอ้โห โอ้ยทีเดียว ล้างแมปเลย โอ้โห ใหญ่โต ไหนว่ากดตัวไหนอะไรไงวะเนี่ยนี่กระทืบกระทืบ โอ้ยอย่างเมามัน <laughs> จากนั้นเราก็ได้กระหน่ำตำบอลใส่พวกมันแต่ในโหมดนี้มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับไททันมหึมาสักเท่าไหร่เพราะว่าใน map มันมีต้นไม้เยอะมากๆเลยล่ะครับแถมพลังของเจ้าไททันตัวนี้มันก็ลดลงเรื่อยๆจนเราต้องกลับร่างเดิมกันเลยซึ่งในตอนนี้ฐานของเราก็มีไททันรุมอยู่จำนวนมากแต่เราก็ยังต้านมันเอาไว้ได้อยู่นะครับแต่แล้วเมื่อถึงรอบที่22ไอ้พวกไททันมันก็โผล่มาเยอะมากจนเรานี่ฆ่าพวกมันไม่ทันและทีมงานของเราก็แพ้ไปในรอบนี้เลยล่ะครับไม่ยอม ตายก็ต้องตายอย่างเขียดไม่ใช่แล้วS S S เรียบร้อยแตกเป็นที่เรียบร้อย
แพ้แบบกากๆตลอดเลยนี้
จากนั้นผมก็ได้กลับเข้าไปในโหมด PVE อีกครั้งและได้ลองเข้าไปในโหมด AFK ดู
ซึ่งมันก็เป็นโหมดที่เราต้องรอเพื่อได้ตังอะไรอย่างนี้นะครับ
ให้ฉันรอแล้วได้อะไรล่ะนี้แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ทางของผมเลยสักนิดทำให้ผมได้ลองเข้าไปในโหมด PVP และได้ลองเล่นในโหมดการสอนดูซึ่งมันก็จะให้เราลองเล่นเพื่อที่จะรู้ว่าการยิงการฟันและการโหนสลิงมันเป็นยังไงและเราก็ได้เรียนรู้มากมายจากการฝึกฝนและเกมก็ให้เราฝึกล่าพวกทหารแถมพวกมันก็ใช้ปืนด้วยแหละครับแต่กว่าที่เราจะผ่านการทดสอบได้เราก็ตายห่าไปหลายๆรอบเลยโอ้มันยิงน่ากลัวมากเลยแม่ง เรียบร้อยปาชาดะตรงๆแม่งเลยจากนั้นผมก็ได้ลองเล่นเป็นทีมมาเลดูบ้างซึ่งมันก็จะให้เราเล่นเป็นตัวละครทหารที่ต้องฆ่าพวกเอลเดียวให้สิ้นซากนั่นเอง ว้าวมึงโดดลงมาแบบนี้ <laughs> มึงเก่งกัปตันอเมริกาเลยวะและอาวุธของพี่แกก็มีหลากหลายแถมเราก็สามารถเหาะได้อย่างกับไอรอนแมนด้วยและเกมก็ให้เราต่อสู้กับพวกเอลเดียที่พวกมันจะจ้องฆ่าเราด้วยล่ะครับยิงอย่ามายิงเกินอย่ามาควันกูลอยกาดยิง <laughs> อ้าว เอ้ยอ๋อกูซิ่งรถกูซิ่งรถ <laughs> กูซิ่งวันนี้แหละ เรียบร้อยถ้ากูตะวันได้เอาเดี๋ยว และในขั้นต่อไปเราก็รับบทเป็นเอเรนพิสเดอร์เยเกอร์และเราก็สามารถแปลงร่างเป็นไททันและไปตบพวกมาเลได้ล่ะครับตบมันตบมันตบมัน อ๋อเสยเสยคางอ๋อคำราม มึงไม่ง่าปากมึงคำรามได้ไงหลังจากที่เราฝึกฝนเสร็จมันก็ถึงคราวที่เราต้องลงไปในสนามจริงกันดูบ้างว่าแล้วเราก็ได้ว้าไปยัง map และเราก็ได้เลือกเป็นชาวเอลเดียทำให้เราได้สู้กับพวกมาเลอย่างเมามันเลย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนในนี้คือที่หลบของเรา โอ้โห โดนขว้างใส่แต่เราก็ยังตายห่าตายโหงเหมือนเดิมและทีมของเราก็แพ้ไปอย่างราบคาบเลยล่ะครับและในรอบต่อไปผมก็ได้เลือกเป็นชาวมาเลกันดูบ้างทำให้ความมันได้เริ่มขึ้นแล้วเว้ยผมก็ได้ซิ่งรถและยิงพวกไททันและพวกเอลเดียอย่างหนุกหนานจนพวกมันนี่ตายหาไปหลายๆตัวเลยล่ะครับยิงสิครับ เรียบร้อยแตก ไหนไหนไหนตรงไหนฝั่งโน้มา อ้าวชนไฟเอง <laughs> เรียบร้อยแตก เอาสิเฮ้ยโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อกไอ้เรียบร้อยเอ้าได้ <laughs> กูตีลังกาแล้วทำไมล้อกูเบี้ยวอยู่ฝั่งนึงวะเฮ้ย เอ้า double kill <laughs> เลือดฉีดเลือดฉาดแล้วแม่งยิงตัวเอง นี่โดนหนึ่งดอกให้เจาะจอกจามมาดิ มาดิ ปัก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 เออโอ้นี่รถถังฝั่งธนรถถังฝั่งธนเอ้ย โอ้ยมีรถถังด้วยว่ะเกมไททันจริงเหรอเนี่ย ยิงไป มาดิรถถัง ฆ่ากูทำไม และในรอบนี้เราก็สามารถเอาชนะฝ่ายเอลเดียวมาได้แล้วเว้ยและหลังจากเกมนั้นผมก็ได้กลับเข้าไปในโหมด PVE อีกครั้งเพื่อที่จะเพิ่ม skill ในการโหนเครื่องเคลื่อนย้าย3มิติและความคล่องในการฆ่าพวกไททันล่ะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ไททัน2ตัวนี้มันทำอะไรกันอยู่วะเดี๋ยว มึงกำลัง smoker everyday กันอยู่วะ ซึ่งรอบนี้ผมก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าผมนั้นจะต้องฆ่าไททันให้ครบ100ตัวและเราก็จะกลับไปลุยในโหมด Survival ว่าเราจะมีฝีมือพัฒนาขึ้นขนาดไหนและแล้วการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกไททันก็ได้เริ่มขึ้นเลยละเว้ย โดนอีกแล้ว โอ้แต่นี่เยอะเกิน โอ้ยและเราก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็สามารถฆ่าพวกไททันได้ครบ100ตัวสักทีแต่ความมันมือของเรานั้นก็ยังไม่จบไม่สิ้นเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มชินกับการฆ่าพวกไททันแล้วล่ะครับทำให้เรานั้นออกล่าพวกมันต่อไปจนเมื่อผ่านมาสักพักเราก็สามารถฆ่าพวกไททันได้แล้ว174ตัวผมก็เลยคิดว่าเรานั้นต้องไปลุยใน map การต่อสู้จริงกันแล้วบ้างทำให้ผมได้เดินทางเข้าไปยังโหมด Survival และได้สร้างห้องเพื่อชวนทีมงานของเราไปล่าไททันใจเกเรกันดูและเมื่อรวบรวมทีมงานครบผมก็ได้เข้าไปยัง map นั้นเลยและหลังจากที่เราฝึกการฆ่าพวกไททันมานานหลายชั่วโมงเราก็สามารถจัดการพวกไททันได้ง่ายขึ้นเยอะทำให้ผมและทีมงานได้ตามฆ่าพวกมันอย่างเมามันจนผ่านมาได้ทีละรอบ2รอบเลยล่ะครับซึ่งผมนั้นก็ต้องรีบฆ่าพวกไททันเพื่อที่จะสะสมคะแนนได้ถึง 3,000 เพราะเราจะแปลงร่างเป็นไททันมาหือมาเว้ยมาแถวบ้านก่อนมาแถวบ้านก่อนตัวกลางอากาศนี่โคตรน่ากลัวแม่งหากว่าจะเจอ wave ที่7มาครับผม2เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยมึงจับกูได้ไงกูอยู่ต่างหากมึงไม่ โอ้ย ช่วยกูด้วยดีและแล้วเมื่อถึงรอบที่12ผมก็สามารถฆ่าพวกไททันไปแล้ว50กว่าตัวเลยอ้าวพัฒนาขึ้นเยอะแยะแต่ผมนั้นก็ยังตายฮะและบ้านของเราก็แตกในรอบที่12ไปเลยล่ะครับแตกอีกแล้วล่ะครับท่านผู้ชมโอ้ my god แต่เรานั้นก็ยังไม่ยอม ผมก็ได้สร้างห้องมาอีกครั้ง และได้กลับเข้าไปใน map นั้นเลย ซึ่งในรอบนี้เราก็มีเป้าหมาย ที่จะต้องไปถึงรอบที่ 20 ให้จงได้ ว่าแล้วเจ้า DZee X-Man ก็ได้ซิ่งออกไปฆ่าพวกไททันทันทีเลย ซึ่งรอบนี้เราก็สามารถทำงานเป็นทีมเวิร์คขึ้นเยอะ ใครจะโดนแดกเราก็ไปช่วย และพอเราจะโดนแดกเพื่อนก็มาช่วยเรา
บอกเลยว่าโคตรหนุกหนานนะ
แต่เรานั้นก็ต้องกลับไปเปลี่ยนใบมีดและแก๊สอยู่บ่อยมากๆ เพราะเรานั้นฆ่าได้เยอะ
เกินล่ะครับ
และแล้วใน wave ที่ 11 เพื่อนของเราก็แปลงร่างเป็นไททันเพื่อคอยปกป้องฐานของเราไปอีกแรง ซึ่งที่จริงแล้วผมก็สามารถแปลงร่างเป็นไททันได้แล้วนั่นแหละครับ แต่ผมนั้นก็ชอบใช้มีดไปฟันคอแบบตรงๆมากกว่า
เพราะว่ามันกว่านะครับพี่น้องครับ
และแล้วเมื่อถึงรอบที่ 20 ผมก็ได้แปลงร่างเป็นไททันมาหือมาเลย นี่แหละรอบนี้แหละจัดไป คิวรัวๆ โอ้โห <laughs> ไปจะร้อยแล้วเนี่ย สว่างจ้าซะเหลือเกิน มาแล้วครับ ใหญ่โตมโหฬาร บอกเลยว่าสุดยอดแต่เราก็แปลงร่างได้ไม่นาน เราก็ต้องกลับมาเป็นเจ้า DZee X-Man เหมือนเดิมแหละครับ และพอด่านยิ่งสูงๆ ไอ้พวกไททันมันก็มาเยอะมาก
มากถึงมากที่สุดเลยแหละ
ทำให้พวกมันมารุมฐานของเรา และเราก็แพ้ไปในรอบที่ 22 เลยล่ะครับ โอ้โห โอ้พี่โตเต็มเลย
แค่นี้ก็สุดยอดแล้วดิ
และสงครามระหว่างไททันและมนุษยชาติก็ได้จบลงไป และรอติดตามในคลิปต่อไปได้เร็วๆนี้ ไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ map Titan Warfare นะครับผมก็เป็นอีก map หนึ่งที่ผมชอบเล่นไปแล้วนะครับผมว่างๆก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับผมชอบมากๆเลยนะครับแบบนี้เนี่ยและต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ DC Gamer ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ